สวัสดีครับ มองอย่างเซียนบิ๊กแมตช์ประจำวันนี้ครับ ไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมคู่ระหว่างเวสต์แฮมเปิดบ้านพบกับไบรตัน ลงสนามเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าถิ่นเวสต์แฮมครับ ลงสนามมา สิบเก้า นัดมี สามสิบสาม คะแนน ขณะที่ไบรตัน สิบเก้า นัด สามสิบ คะแนน ผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับ เวสต์แฮมชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง นะครับ ล่าสุดบุกชนะอาร์เซนอลถึงถิ่นในเกมลีก สอง ประตูต่อศูนย์ขณะที่ไบรตันนะครับ ห้า เกมหลังสุดชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง ล่าสุดในเกมลีกเปิดบ้านชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป สี่ ประตูต่อสอง โดยเกมแรกของซีซั่นนี้ที่พบกันที่บ้านของไบรตันนะครับ ก็เป็นเวสต์แฮมบุกชนะได้ครับ สาม ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งความน่าจะเป็นของเกมในคู่นี้นะครับ เจ้าถิ่นเวสต์แฮมฟอร์มช่วงนี้กำลังมั่นใจเลยครับ ชนะมา สี่ จาก ห้า เกม แถมปราบทั้งแมนยูแล้วก็อาร์เซนอลนะครับ เจาะเกมในบ้านก็แข็งแกร่งครับ เป็นทีมแพ้ยากเจ็ดเกมหลังสุดชนะถึง หก เกม แล้วก็เสมอ หนึ่ง เกมไม่แพ้ใครนะครับ ส่วนไบรตันเองเกมเยือนยังมีปัญหาครับ แพ้มา สองจากสาม เกมหลังสุด เกมรับยังเสียประตูง่าย มาเจอกับเวสต์แฮมที่เหนียวแน่นดูแล้วไม่น่ารอดนะครับ ในถิ่นแข็งแกร่งด้วย โอกาสที่เจ้าถิ่นเวสต์แฮมจะชนะได้มีสูงนะครับ สกอร์เวสต์แฮมจะเฉือนชนะไบรตันไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์